สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สมิงไพรพะเยโนกับพานเดอะซีรีส์ มาพออีกแล้วครับกับสอวิทย์ครับ <laughs> ช่วงนี้ ละครเฮานี่ยังบ่ทันได้ลงเลยครับผมเพราะว่า หลังจากที่พานเดอะซีรีส์ เพิ่งอวสานไปนี่ พะเยโนกำลังฟอร์มทีมงานในการที่จะ ถ่ายทำเป็นภาพยนตร์มานี่ กับ เพิ่นกำลังฟอร์มทีมงาน กับละครเรื่องใหม่เพิ่น สมิงไพรซีซั่นหกนะครับ ก็เลยอยู่ระหว่างการ พักสมองอยู่ช่วงนี้แล้วก็ พยายาม สิไปหา เก็บภาพเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ไปหา location เอามาตัดต่อเป็นฉากภาพยนตร์ครับ ช่วงนี้ ไปเลาะ น้ำพุน้ำผาน้ำดงน้ำดอนไว้เนี่ยก็มี <laughs> กับช่วงนี้กำลัง อ่า สิเริ่ม สิเริ่มละคร สมิงไพร กำลังหาตัวนักแสดงอยู่ครับ หาทีมงานมารวมอีกหลายหลาย หลายคนอยู่เพราะว่า ละครเขามันต้องใส่ตัวละคร ค่อนข้างหลายครับ ตัวละครนักแสดงค่อนข้างจะหลายคน ทีมงานเก่าเขาก็ ถือว่ายังยังยังรวมอยู่แต่ว่าก็หามาเติมอีก เพราะว่าเป็นละครฟอร์มยักษ์พอสมควรฟอร์มใหญ่พอสมควรครับ ก็เลยต้องใช้เวลา ฉะนั้นช่วงนี้ละครสมิงไพรก็ ยังสิบ่ทันได้ ได้ลง on air นะครับแต่ว่ากำลังคิดเดี๋ยวละพากันกำลังดำเนิน เรื่องแล้ว นะครับ มีโครงเรื่องแล้ว เขียนไว้เนี่ยเป็นบางตอนแล้วบางฉากบางซีนแล้วนะครับ ก็เริ่มจากนี้ละไปนะครับทยอยทยอยเฮ็ดไป แล้วก็ มีโอกาสได้เนี่ยมื้อนี้มาเทสหน้ากล้องครับทดสอบ ใส่บท เป็นพรานทุย <laughs> ทดสอบไปถ่ายกับฉากกับ อ่าภูกับผาเนี่ย ใส่ชุดให้มันคือในพราน เพราะว่าในบทรับเป็นรับบทเป็นพรานทุยเนาะครับ เป็นนายพราน ไว้หนวดไว้เข้า <laughs> โอ้ย หนวดก็งอกพ่อหนวดเข้าก็หนวดพ่อเข้า เอ่อ บ่ได้โกนแล้วครับเพราะว่าต้องให้มันสมบทบาทให้มันคือ อันนี้ก็เป็น อ่า งานอีกสายหนึ่งที่มาเรียนรู้นี่แหละ เอ่อ เป็นงานการแสดง เป็นงานทางละคร ตอนนี้เป็นละครเสียงอยู่นะครับ ก็มีอีกหน่อยก็สิเป็นละคร เป็นภาพนำ เป็นภาพยนตร์นำ กำลังเรียนรู้วิธี อ่า เฮ็ดฉาก วิธี หลายอย่างหลายแนวครับ หลายอย่างหลายแนวตอนนี้ เออ แต่ว่าสิออกมาเป็นหนังตอนใดหั้น โอ้ คาดว่าสิใช้เวลานานพอสมควร เพราะว่า เป็นละครฟอร์มยักษ์ อือฮึ ฟอร์มยักษ์แบบใดว่าติ มัน มัน <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ลองไปติดตามเบิ่งครับ อืม ตอนนี้เป็นละครเสียงอยู่ ไปฟังเบิ่งก่อนก็ได้สมิงไพรทั้งเบิดมีร้อยตอนพู้นล่ะ อ่า พานเดอะซีรีส์อีกก็ห้าตอนพู้นล่ะ จั่งอวสานนะครับ ลองไปฟังเบิ่งว่าละครเราเป็นจั่งใด ถ้าออกมาเป็นภาพยนตร์แล้วมันสิเป็นจั่งใดนะ เป็นรูปแบบใดอะนะ ก็มองภาพบ่ทันออกอยู่ตอนนี้ มีแต่ อ่า หา อ่า เอิ้นว่าหยัง หาฉากหาอิหยังที่จะมาถ่ายทำ อันนี้ก็โรง โรงถ่ายเราก็ได้ใช้อยู่เป็น เป็นบางซีนนะครับ ใช้เป็นบางซีนโรงถ่าย เอ่อ เป็น blue screen ครับ อืม เบิ่งเลียนแบบหนังเขาสร้างแบบใดนี่ หัวแต่เห็นนี่แหละ หัวแต่มาเรียนรู้ว่า เออ โอ้ blue screen เป็นจั่งซี้นี่เอง เขาดึงภาพออกมาตัดต่อมาเสียบฉากเสียบหยังเข้า จั่งถ้าเบิ่งครับว่ามันสิออกมาเป็นแบบใด คันเราเฮ็ดแล้วเป็นหนังเป็นหยัง แต่ว่าท่าจักหน่อยเด้อ <laughs> ต้องอาศัยเวลาแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่อยู่ตอนนี้ อืม ใหม่ซุอย่างบ่ว่าแม้แต่เรื่องการแสดง แต่เรื่องเทคนิคต่างต่าง เครื่องไม้เครื่องมือต่างต่างก็ต้องมาเรียนรู้ทั้งเบิดนะครับ เอ้า จั่งว่ากันครับ ค่อยพ้อกัน ขอบคุณหลายหลายที่ให้การติดตามนะครับเด้อ เอ่อ นำกันไปตลอดนั่นล่ะ <laughs> บ๊ายบายครับ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน